สวัสดีครับ ผม JJ Percussion and Repair นะครับ วันนี้ก็มีเทคนิคเกี่ยวกับการตีแบตดำให้เสียงพุ่งมาฝาก ก็ วิธีการสมมติว่าเรามีไม้อยู่สองชนิดเนี่ยที่เป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่ ถ้าเกิดเราอยากได้เสียงพุ่งเราก็จะใช้หัวเล็กใช่ไหมครับเพราะเสียงมันชัด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีไม้แค่หัวใหญ่ เราจะทำยังไงให้เสียงมันใหญ่และชัดอ่ะปกติเราจะตีแบบ มันก็ชัดแล้ว แต่อาจจะชัดได้อีก วันนี้ผมมีวิธีมาฝากก็คือเราเคยเล่น เราเคยดีดหนังยางไหมครับ ผมจะใช้วิธีการดีดหนังยางบนไม้เม็ดดำก็เป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะใช้มือซ้ายมือขวาแล้วแต่ถนัดผมถนัดมือซ้ายนะ อ่ะเอียงไปดำขึ้นมาหน่อยให้ถนัด แล้วทำอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ แล้วก็ดันแขนอันเนี้ยดันสุดแรงเลยแต่เนี้ยล็อกไว้ แล้วก็ปล่อยหนึ่งสองสาม ดูช้าๆอีกรอบ เป็นอย่างนี้นะปล่อยแล้วก็ลงไปอ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ลองไปทำดูนะครับขอบคุณครับ